กัมพูชาเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสตามสนธิสัญญาอารักขาระหว่างฝรั่งเศสกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ในรัชสมัยเจ้านโรดมโดยไทยพยายามคัดค้านแต่ไม่เป็นผลสำเร็จในช่วงแรกฝรั่งเศสปกครองกัมพูชาโดยไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจการภายในมากนักและช่วยค้ำจุนราชบัลลังก์ของกัมพูชาโดยช่วยปราบกบฏต่างๆจนปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หลังจากการยึดครองเวียดนามได้ทั้งหมดโดยพยายามริดรอนอำนาจของกษัตริย์และยกเลิกระบบไพร่ทาสทำให้เกิดการต่อต้านจากประชาชนอย่างรุนแรงจนต้องเจรจากับเจ้านโรดมกษัตริย์ในขณะนั้นให้ประกาศสันติภาพและระงับการแทรกแซงกัมพูชา จนกระทั่งเจ้านโรดมสวรรคตฝรั่งเศสได้สนับสนุนเจ้าศรีสวัสดิ์ขึ้นเป็นกษัตริย์พร้อมทั้งมอบอำนาจการปกครองทั้งหมดให้ฝรั่งเศส ความสนใจกัมพูชาของฝรั่งเศสเกิดจากการที่ฝรั่งเศสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเวียดนามและเกิดขึ้นภายหลังจากที่นักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อองลีมูโฮได้เข้าเฝ้านักองค์ด้วงซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะเดินทางไปค้นพบเมืองพระนครที่เสียมราชมูโฮได้ตั้งข้อสังเกตในหนังสือที่บันทึกเกี่ยวกับการเดินทางของเขาว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่ร่ำรวยมหาศาลและมีผู้ปกครองซึ่งกำลังละเลยราชสมบัติของพระองค์ นักองค์ด้วงทรงมีพระราชอัธยาศัยโอบอ้อมอารีทั้งต่อมูโฮและชาวยุโรปอื่นๆทั้งนี้เพราะพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสชื่อเมอร์ซิเออร์ชองครอสมิธผู้ซึ่งตั้งศูนย์มิสซังอยู่ใกล้อุดงและได้ให้ความช่วยเหลืออย่างแข็งขันแก่คณะทูตฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก มิตรได้กราบทูลให้นักองค์ด้วงเห็นประโยชน์ของการที่กัมพูชาเป็นอิสระจากการควบคุมของไทยและจากการรุกรานของเวียดนาม ในช่วงสองปีสุดท้ายของรัชสมัยของพระองค์จึงถือโอกาสที่ฝรั่งเศสขยายตัวเข้าไปในเวียดนามเรียกร้องดินแดนกัมพูชาที่สูญเสียให้แก่เวียดนามไปนานกว่าสองร้อยปีกลับคืน เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสไส้งอนได้รีรอที่จะตรวจสนองข้อเสนอทางพระราชมัยตรีของนักองค์ด้วงทั้งนี้เพราะพวกเขากำลังพะวงอยู่กับการทำสงครามกองโจรในเวียดนามและไม่แน่ใจว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลที่ปารีสหรือไม่ แต่ข้อเสนอนี้ได้ถูกยกเลิกไปเมื่อนักองค์ด้วงเสด็จสวรรคตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และกัมพูชาได้เกิดสภาพสงครามกลางเมือง เจ้านโรดมองค์รัชทายาทที่นักองค์ด้วงทรงแต่งตั้งไม่เป็นที่นิยมในเขตสลุกทางด้านตะวันออกและในหมู่ชาวจามซึ่งต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาและเกือบจะยึดเมืองอุดงได้ตั้งแต่รัชสมัยของนักองค์ด้วงแล้ว องค์เจ้านโรดมเองเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ได้ประทับอยู่ที่ราชสำนักไทยเป็นส่วนใหญ่ในฐานะตัวประกัน ครั้นเมื่อพระองค์ไม่ได้รับความนิยมเจ้านโรดมจึงเสด็จออกจากกัมพูชาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และเสด็จกลับมาอีกครั้งในปลายปีต่อมาพร้อมด้วยการสนับสนุนจากฝ่ายไทย การกลับคืนสู่กัมพูชาในครั้งนี้เปรียบเสมือนทันบน เนื่องจากเครื่องราชกุฏภัณฑ์ทั้งหลายของพระองค์ยังคงอยู่ที่กรุงเทพ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเจ้านโรดมทรงหันไปเจรจาตกลงกับฝรั่งเศสอีกเนื่องจากไม่ทรงพอพระทัยการแทรกแซงของฝ่ายไทยและทรงชื่นชมกับบรรณาการที่ฝ่ายฝรั่งเศสนำมาถวาย ตามหลักฐานร่วมสมัยชิ้นหนึ่งผู้บัญชาการกองทัพเรือฝรั่งเศสที่รับผิดชอบเวียดนามใต้ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในขณะนั้นว่า ไม่มีสงครามจะต่อสู้มีแต่ชัยชนะอันสันติแล้วก็เริ่มต้นฝันถึงกัมพูชา ยุคอาณานิคมได้เริ่มต้นอย่างไม่ตั้งใจและไม่มีแบบแผนมาก่อน ผู้แทนจากกระทรวงทหารเรือฝรั่งเศสได้ลงนามในสนธิสัญญากับเจ้านโรดมที่เมืองอุดงในเดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม โดยเสนอให้มีข้าหลวงทำหน้าที่ให้ความคุ้มครองเพื่อแลกเปลี่ยนกับสัมปทานการทำไม้และสิทธิ์ในการสำรวจแหล่งแร่ เจ้านโรดมทรงปกปิดไม่ให้ที่ปรึกษาจากไทยทราบเรื่องการลงนามในสนธิสัญญาเป็นเวลานานหลายเดือน แต่เมื่อกลุ่มที่ปรึกษาจากไทยทราบเรื่องและแจ้งข่าวไปยังกรุงเทพเจ้านโรดมก็ทรงยืนยันที่จะสวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์ไทย พระองค์ทรงประกาศต่อบรรดาที่ปรึกษาในพระองค์ว่า ฉันยังคงเป็นข้ารับใช้ของพระมหากษัตริย์ไทยด้วยพระบารมีในตลอดชั่วชีวิตไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นในใจของฉันได้ ทางฝ่ายไทยก็ได้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับที่กว่าฝรั่งเศสจะทราบในต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ก็หลังจากที่เจ้านโรดมส่งให้สัตยาบันสัญญาที่ทำฉบับแรกณกรุงปารีสไปแล้ว ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าสมเด็จเจ้านโรดมทรงต้องการอะไรจากประเทศไทยพร้อมๆกับที่ต้องการจากฝรั่งเศสเพราะดูเหมือนว่าพระองค์จะทรงแสดงละครอยู่ตลอดเวลา วิธีการที่พระองค์ทรงเลือกใช้ก็คล้ายคลึงกับพระปิตุลาหรือนักองค์จันทร์เคยทรงใช้กับเวียดนาม เจ้านโรดมได้ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกในกลางปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้แทนฝ่ายไทยและฝรั่งเศสร่วมในพิธี มีข้อมูลของฝรั่งเศสหลายชิ้นที่บันทึกสิ่งที่น่าหัวเราะที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันระหว่างการประกอบพระราชพิธีนั่นคือฝ่ายไทยและฝ่ายฝรั่งเศสทะเลาะกันเกี่ยวกับลำดับพิธีการและเครื่องราชกุฏภัณฑ์ในขณะที่เจ้านโรดมก็ทรงเพ้อฝันอย่างไม่เดียงสาโดยการประกาศยอมสวามิภักดิ์ต่อทั้งกษัตริย์ไทยและฝรั่งเศส เป็นครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพเป็นผู้คัดเลือกและประกาศพระนามของพระมหากษัตริย์กัมพูชาและเป็นครั้งสุดท้ายอีกเช่นกันที่พระมหากษัตริย์แห่งกัมพูชาทรงอ้างความชอบธรรมจากทั้งราชสำนักไทยและฝรั่งเศส จึงนับว่าเป็นครั้งแรกที่กษัตริย์กัมพูชายอมรับอำนาจของชาติยุโรปเหนือราชมงกุฎของพระองค์และพระมหากษัตริย์กัมพูชาที่สืบราชสมบัติต่อมาอีกสามพระองค์ก็ได้ยอมรับนับถือธรรมเนียมปฏิบัติดังกล่าว นับจากจุดนี้เองที่ทำให้อิทธิพลของไทยเหนือราชสำนักกัมพูชาเริ่มเสื่อมลง และค่อยๆเสื่อมหายไปหลังการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย หกสิบเจ็ด การสถาปนาให้กัมพูชาเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสไม่สามารถยุติการกบฏเพื่อล้มราชวงศ์ หรือยุติกบฏพระศรีอานซึ่งแพร่ระบาดมาตั้งแต่ปีแรกๆของรัชสมัยเจ้านโรดม แม้ว่าฝ่ายกองกำลังทหารฝรั่งเศสจะเข้ามาช่วยปราบปรามพวกกบฏกลุ่มต่างๆตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มกบฏที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มที่นำโดยปูกอมโบอดีตพระสงฆ์ซึ่งประกาศตนว่ามีสิทธิ์ในราชบัลลังก์มากกว่าเจ้านโรดมหนึ่งปีก่อนหน้านั้นเจ้านโรดมทรงย้ายพระราชวังไปอยู่ที่กรุงพนมเปญเนื่องจากทรงถูกขอร้องจากฝรั่งเศสให้ย้ายดังเช่นที่พระปิตุลาของพระองค์คือนักองค์จันทร์ซึ่งเคยถูกคะยั้นคะยอจากเวียดนามในตอนต้นศตวรรษด้วยเหตุผลและวิธีเดียวกัน ในกรณีของฝรั่งเศสนั้นแรงจูงใจที่สำคัญคือด้านการค้าเพราะกรุงพนมเปญเป็นเมืองที่ติดต่อใกล้ชิดกับไส้งอนได้ง่ายกว่าเมืองหลวงอื่นในดินแดนกัมพูชา และจากการสำรวจลุ่มแม่น้ำโขงของคณะนายพลจัตวาอีดูดาเดลาเกก็ยังมีความหวังว่าข้อมูลจากการสำรวจแม่น้ำโขงตอนเหนือจะบรรลุความฝันของฝรั่งเศสที่จะให้กรุงพนมเปญเป็นศูนย์กลางสำคัญด้านพาณิชยกรรม ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับฝรั่งเศสทั้งนี้เพราะรัฐบาลกัมพูชาอยู่ในกำมือของข้าราชการหนุ่มๆแห่งกระทรวงทหารเรือของฝรั่งเศสผู้กระหายชื่อเสียงตำแหน่งและหลงไหลในความแปลกใหม่ของดินแดนที่พวกเขาเผชิญอยู่ โดยทั่วไปผู้บุกเบิกลัทธิอาณานิคมที่ทำงานหนักดังเช่นดูดาเดลเกฟรังซัวแกนิเยชองมูลาและเอเตียนไอโมนิเย ล้วนเป็นผู้เห็นอกเห็นใจชาวกัมพูชาและยอมรับความรุ่งเรืองของอารยธรรมเขมร พวกเขาได้สำรวจแม่น้ำโขงแปลพงศาวดารกัมพูชาตีความจารึกต่างๆและดำเนินการจัดส่งประติมากรรมเขมรจำนวนมากไปยังพิพิธภัณฑ์ในกรุงปารีสไซง่อนและรวมทั้งในกรุงพนมเปญด้วย สำหรับคนกลุ่มนี้ความยิ่งใหญ่ของสมบัติที่พวกเขากอบโกยไปและความรุ่งเรืองของอดีตอันไกลโพ้นของกัมพูชาได้ให้ภาพที่ขัดแย้งกับความเสื่อมทรุดของราชสำนักกัมพูชาและความช่วยตัวเองไม่ได้ของประชาชน ความแตกต่างระหว่างวิธีการปกครองกัมพูชาในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และการปกครองอาณาจักรพระนครเมื่อเกือบพันปีล่วงมาแล้วมีอยู่เพียงเล็กน้อย ในยุคมืดของทั้งสองช่วงเวลานั้นรัฐบาลหมายถึงเครือข่ายความสัมพันธ์ด้านสถานะที่ชาวไร่ชาวนาต้องจ่ายภาษีเป็นข้าวของป่าหรือแรงงานเพื่อรับใช้บรรดาข้าราชการ ในทางกลับกันพวกข้าราชการก็ต้องถวายข้าวของป่าและแรงงานของชาวนาชาวไร่ที่พวกเขาได้รับมาให้กับกษัตริย์จำนวนของค่าไพร่ที่ข้าราชการคนหนึ่งจะกดขี่เอาเปรียบได้ซึ่งอยู่กับตำแหน่งฐานะของบุคคลเหล่านั้นที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้กำหนด ตำแหน่งเป็นสิ่งที่ซื้อขายได้และจำกัดการซื้อขายอยู่ในกลุ่มขุนนางที่มีเงินหรือมีข้าวของมากพอที่จะซื้อตำแหน่งนั้นได้ ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ความมั่นคงของสังคมชนบทที่เสื่อมถอยได้บั่นทอนรากฐานของการจัดระบบดังกล่าวข้างต้น สถานการณ์นี้ได้ต่อเนื่องมาจนถึงยุคอาณานิคม ถึงตอนนั้นพ่อค้าชาวฝรั่งเศสและชาวจีนจะเข้ามาดูแลผลประโยชน์ส่วนพระองค์ที่พระมหากษัตริย์ส่งได้จากระบบนั้น เจ้านโรดมทรงปกครองราชสำนักกัมพูชาตามแบบอย่างที่ฝรั่งเศสใช้อำนาจกำหนดตามอำเภอใจตลอดรัชสมัยของพระองค์ เจ้านโรดมทรงขีดเส้นให้ดำเนินนโยบายเพื่อความอยู่รอดมากกว่าเพื่ออุดมการณ์ในการบริหารประเทศ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก และในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ได้เกิดกบฏเพื่อต่อต้านการปกครองของเจ้านโรดม และการที่พระองค์ยอมรับอำนาจของฝรั่งเศส การกบฏทั้งสองครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเป็นจำนวนมาก และยังสร้างความยุ่งยากในการปราบปรามให้กับฝ่ายฝรั่งเศสอีกด้วย แต่ฝรั่งเศสไม่ยอมรับผิดในปัญหาที่เกิดขึ้น กลับโทษสมเด็จเจ้านโรดม และหันไปสนับสนุนพระอนุชาต่างมารดาของพระองค์ คือเจ้าศรีสวัสดิ์ผู้นำกองทัพปราบกบฏทั้งสองครั้ง เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกฝรั่งเศส ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ